เอ้า อยู่ใส่
ดอกใหญ่ สรุปผลงานนำเด้อจ้ะพี่น้องนะ
ดอกบาน
อันนี้บาน อันนี้ตูม งามๆ เนาะ มาทำงานเจอเห็ดกันจ้าพี่น้อง ขุดเห็ดก่อน แล้วค่อยทำงาน ปกติโพนนี้นะมันเป็นไอ้เห็ดโคนหลวงอะ ไม่ถูก หนูไม่เอามีดนะลูกมา ไปไป มีไหม มีเหรอ เยอะไหม
เอ้า เดี๋ยวน้องนุชเดินพื้นนะลูก น้องนุชกับน้าบ่าว เยอะเยอะไหม
ไม่ถูก
โอ้ย
ดอกภูมิเหรอ เราจะไปก่อน เอาไปเอาดอกภูมิก่อนพี่ พี่น้อง
พลาด
ขุดบ่ถูกมัน เอาเลยดิ หยิบไปเลยที่หัวเลย เอาไปแกง ต้องถามแม่มันก่อน ง่ายไปนั่นแหละ
จอมเห็ดอยู่ต้นนั้น
ฮะ
นั่นน่ะต้นปาล์มต้นนั้น ตามโดะ
ถอนแล้วเลยลูกรุ่นเนี่ย อุ้ย เริ่มแก่ เริ่มบานแล้ว
ทำงานไปไปไป ทำงานให้เสร็จก่อนจ้า บาน
ถอนนำกัน มีแต่ดอกน้ำปลาแหละบาน
ดอกบานสนิทลูก เอาขาก่อน
เนี่ยดอกนี้กันนะ นี่น้องเอาตัวพี่กัน
เนี่ย
เออ เออยังอยู่เนี่ยนะน่ะใต้น่ะ
แต่เนี่ย
อืม
ไหน
นั่นน่ะน่ะน่ะ
นี่
เออ
อ๋อ
<laughs> ลูกเล็ก
ลูกเล็กเด็กแดงอุ้ยอะ
น้องรุดแหวกก่อนนะลูกแหวกให้ป้าทีนะแหวกหญ้าเอาก่อน
เวกยังไงพี่ต้องเอาผ้าไหมอ่ะ
เออ ถ่วงก็ได้
อือฮึ
ดอกใหญ่
สิเข้าในตาเจ้าดอกวะ มาโตมานำ
รถคันใหญ่อยู่หน้าแคมมาของใคร
ฮะ
รถคันใหญ่ มาเที่ยว
ฝากไว้เป็นตัดปาล์ม
อ๋อ
เอ้า เอามันลากอะ
อืม
มันอันนั้นตัวนี้
คนใต้กับเจ้าห้องให้โคนคนใต้
ฮะเรียกบ่คือกัน
อืม
มันขึ้นกับไอ้จูนเด้
แม่น
จูนโคนปวกนำได้นี่
อันนี้ค่ะ
แม่นบางคนก็จะเอิ้นคือเฮา
เลย
นี่บ่
งึดหลายแต่หน้าบ้านเนี่ยท่านออกเด้อ
เนาะ
อืมหน้าบ้านมันได้ออก
ติดอีหยัง มันเป็นเครือไม้ มันเป็นเครือไม้แล้วเฮาอันนั้นบ่นี่
มันติดกับรากอะ
อืม
ก็ผมดึง
มันเลยขาด
เพิ่นบานอะไรนึงเนาะ
มันหักกันนี่ โอ้ย โบราณเคยไอ้ทุกหญ้าเพิ่นก็หัก
กด
หวานขนาดเมื่อวานเจง ไปพุ่นน่ะ <laughs> เพิ่นเอาหญ้าออกแล้วมันอัน เพิ่นเอาเพิ่นดึงพุ่น
พุ่น
เพิ่นดึง
แม่น
เก่งจุดหวานจุดๆอยู่ โอ้
ตัดคุดเลยเนี่ย
โอ้ มันก็เสียมนะ ติดหักไม่แห้งบ่เคย
หักหมดเลย
หักเลย นี่นะ พอโทนอันนี้นะ มันก็ไปนำ มันอ่อน
บ่เคยโพนนี่บ่เคยเอาจักเทื่อเด้เนี่ย โพนนี่ครั้งแรกเลยแหละ มีแต่เห็ดโจรน่ะนางเนาะ พากันเก็บเนาะ เอ้ย บ่แม่นเห็ดหยัง เห็ด
โคนขาว
โคนขาว
เห็ดโคนขาว
เออ อันนี้เพิ่นฮ้องเห็ดโจร
บัดเราขี่รถผ่านแล้ว เราบ่มาจอดเบิ่ง มาจอดเบิ่งเมื่อวานนี้พอดีเลย
แม่น เห็นตัวบาน
ต้มน้ำปลาเฮา
ใส่กระสอบ พายได้ โอ้โอ้ โอ้ ซูมกล้อง อันนี้ขุดเอาแต่
ขุดหักไหม อันนี้ก็ขุดกับบ่คักนะ ผ้าอันนี้ก็ได้
คือเสียมเนาะ
ก็เสียม
เตรียมจะถ้วยก่อน
งัดแล้วมันอันนั้น ขุดไปก่อน โอ้ หลานเคยเอ็ดหักแล้ว ตัวนี้เอา เอ้า อยู่ใส่ อันนี้หักเลย หักเลย
ดอกอวบขนาดเนาะ
โอ้ ค่ะเนี่ย เอา ยังคือ
ยังได้ นี่ดิ
เจ้าของช่องขี้อายตอนนี้ โอ้โหเนาะ
งามมันน่ะเนาะ
เอ๊ะ มองร้าน เอ้ย หอบเลยเฮา
จักจุ่มน้อง แค่นี้เหรอ
เออ จุ่มมันได้ลูก
เบิ่งตัวนี้ งามขนาดเลย โอ้ย สะออนขนาด
พอได้กิน
อวบอวบอวบ
ตัวบานตัวนี้
ไปขุดเลย เบิ่ง พี่น้องเจ้าพ่อนะ อวบขนาดเลย
โอ้ย อันนี้ก็ โอ้ย ผ้ามันก็เจิดวะ มันงัดยาก
ระวังเหยียบขาด้วยนะ นี่นะ
เออ เกือบแล้ว
ได้นะ
ใส่ลุง ฮักหลาน
เออ ก็อย่าเอา
หอม อ้าว สะอาดนะ
งามขนาดนี้
บาน
ดึงเอาเลยนะ
ลองเอาตัวนี้ก่อน
สรุปผลงานนำเด้อจ้ะพี่น้องนะ
ดอกบาน
อันนี้บาน อันนี้ตูม งามๆ เนาะ จ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมกับสาวลุงด้วยเด้อจ้า ขอบคุณหลายจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศต่างประเทศจ้า พากันมาทำงานเด้อจ้าพี่น้องนะ